พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวทั่วไทยนะฮะวันนี้อยู่กับผมนะครับ The TimeMIB นะครับวันนี้ผมมาเล่นเกมหนอนทาซานนะครับอีกเช่นเคยวันนี้ผมไม่ได้เล่นแบบแนวเนื้อเรื่องนะนี่ผมมาเล่นแบบแนวนี้นะครับอันนี้ผมก็เล่นเล่นไปบ้างแล้วแหละเอ๊ะทำไมมันชอบมาขึ้นตอนนี้นะครับเล่นเล่นไปแล้วบ้างแหละนะครับอย่างนี้ก็เล่นนะ มีหลากหลายให้เลือกเล่นกันนะครับตามสบายแต่ผมจะเล่นอันนี้ให้ดูก่อนนะครับ ด่านก็มีอยู่แค่ประมาณ3ด่าน4ด่านนะครับผมจะใช้เป็นด่านนี้แล้วกันรอบนะครับรอบในการคิวนะครับมีถึง10 20 50ถึง100นะครับ เลเวลเราต้องถึงด้วยนะครับถ้าเลเวลเราไม่ถึงเนี่ยคือไม่ได้นะครับผมจะตั้งไป20แล้วกันเนาะ ไป gameplay นะฮะส่วนอาวุธผมก็เลือกมาเป็นประมาณนี้นะครับเป็นอาวุธปืนไฟก็มีนะฮะ ผมไปเล่นมาแล้วคือแบบสนุกมากนะครับ คือแบบมันเพลินน่ะ นะ ยิงไม่โดนอย่างงี้ก็โดนสิ เฮ้ยมันควักไอ้นี่ออกมาแล้วท่านผู้ชมยิง เนี่ยมันมากเลยนะครับเกมเนี้ย ผมบอกเลยเฮ้ยทำไมมันยิงไม่ออกอ่ะเมื่อกี้ โอ้ยจาน โกงป่ะเนี่ยโกงผมป่ะเนี่ย โกงหรือเปล่าอ้าวผิดแม่ เกมโกงหรือคนโกงกันแน่วะเนี่ย บ้าบอนะ ครับ เกมนี้ผมบอกเลยนะครับว่าสนุกมากแล้วก็ใช้พื้นที่น้อยมากนะครับ ในเรื่องของกราฟิกก็โอเคอยู่นะครับไม่แบบว่าไม่ดูน่าเบื่อจนเกินไปนะครับเล่นทีก็มันก็เพลินน่ะนะครับถามว่าเกมนี้มันเล่นออนไลน์ได้หรือเปล่าเล่นได้นะครับเล่นได้ทั้งออฟไลน์และก็ออนไลน์เลยนะครับแล้วแต่เราจะเล่นนะครับอยู่ที่เรา นะครับแต่อันนี้ถามว่าผมเล่นในตอนนี้มันคือออฟไลน์หรือออนไลน์สำหรับผมบอกว่าออนไลน์แล้วกันนะครับ ไม่ได้แบบออนไลน์แบบเต็มที่นะอันนี้คือออฟไลน์อยู่เล่นในโหมดออฟไลน์เอ้ยทำไมไม่เดินไปล่ะ แน่แน่แน่ฉลาดนะเนี่ยฉลาดนะเนี่ยเราอ่ะ ยิงเลย เกมหนอนทาซานเนี่ยนะครับสามารถโหลดได้ใน Play Store นะครับ เผื่อใครชอบแนวนี้ นะครับส่วนผมเองผมก็ชอบนะแนวเนี้ยแบบว่าไม่ต้องแบบไปเจอสังคมเกมแบบ ไม่ค่อยดีนะครับ สังคมเกมบางทีก็ไม่ค่อยดีครับแบบพูดจาอย่างเงี้ย นะครับเป็นบางเกมอ่ะแต่สำหรับผมผมว่าเกมนี้ดีที่สุดนะครับ มันเหมาะกับผมนะครับ มันอาจจะเหมาะกับใครหลาย ๆ คนนะครับ อาจจะเหมาะกับ เด็กน้อยนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่แต่สำหรับผมผมเหมาะอย่างเงี้ยผมชอบอย่างเงี้ย มันเป็นเกมที่เหมือนแบบว่า พี่โอบิเซหรือพี่เจมสกิททีวีนะครับ เล่นอ่ะเหมือนประมาณนั้นน่ะ นะครับ ก็เลยหยิบมาเล่นซะเลยนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าเกมเหมือนพี่เจมที่ไหนได้ไม่ใช่เว้ยที่ไหนมันคือเกมมือถือ นะครับ โดยรวมๆมันก็สนุกนะครับมา ตายเกิดตายเกิดอะไรก็ว่ากันไป นะครับ มันแล้วแต่โหมดมันนะครับ โหมดมันมีแบบไหนก็แบบนั้นนะครับ มันอยู่ที่เราจะเล่นนะครับ ถ้าเราจะเล่นแบบ แบบสนุกสนุกสนานอะไรแบบเนี้ย เล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนก็เล่นได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้ แต่เราต้องไปโหลด Discord มาคุยกับเพื่อนก่อนนะครับ ถามว่าไม่โหลด Discord ได้ไหมก็ได้เหมือนกันครับ แต่ว่ามันจะมีปัญหานิดนึงนะครับสำหรับพวกที่ใช้ เป็นแชทนะครับ อย่างนั้นนะมันจะมีปัญหากันนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าใช้เป็น Discord Discord ดีกว่าเยอะนะครับ Discord เนี่ยมันสามารถไปคุยแบบ อย่างอื่นได้นะครับ สำหรับผมผมก็ไม่เล่นกับเพื่อนอยู่แล้ว ผมก็ไม่ได้ชวนกับเพื่อนมานะครับ เนี่ยชนะละ ชนะละนะครับ มาดูเกรดผลนะฮะ นี่ชื่อผมอยู่นี่นะครับ ชื่อผม DANS นะครับ อยู่อันดับ2นะ อ่ะ ลองไปเล่นกันอีกที สนุกดีเหมือนกัน นะครับเอาปืน Gatling มาเลยตอนเนี้ย เปลี่ยนอาวุธบ้าง อ่ะ ใช้อาวุธนี่ นะครับ อาวุธบางอาวุธถ้าเราถนัดเราก็สามารถใช้ได้ครับ แต่ถ้าอาวุธไหนที่เราไม่ถนัดก็อย่าแนะนำว่าอย่าไปใช้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดการตายได้แบบง่ายๆนะครับ นะ เราก็จะมีกล่องพยาบาลคอย drop อยู่นะครับ นี่ อ๋อตายเลยเห็นไหม เห็นไหมครับท่านผู้ชมเนี่ยมันก็จะแบบเนี้ยนะครับ ใช้ Gatling ดูดิ Gatling มันไม่ได้มีแค่อาวุธตัวเดียวนะครับ มันมีหลายอาวุธนะ อาวุธมันมีประมาณ10กว่าชนิดอะนะครับ มันอยู่ที่เราว่า เราจะใช้อะไรนะครับ ผมเลือกมาได้ประมาณแค่หกอย่างนะครับ ของอาวุธอะนะ ผมไม่ได้เลือกอะไรมากๆนะครับ ผมเลือกอาวุธที่ถนัดถนัดนะครับ ถ้าใครถนัดอันไหนก็เอาอันนั้นมาก็ได้ครับ แต่ถ้าใครไม่ถนัดก็เลือกเป็นอย่างอื่นแทนมาแล้วกันนะครับ สามารถทำเกรียนเพื่อนทำให้เพื่อนตายได้อย่างนี้นะครับ มันก็ข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกันแหละครับ ไอ น่ะเห็นไหมเห็นไหมครับ เพื่อนเพื่อนยังตายเลย นะ อย่าไปหาแกงเพื่อนนะครับ ถ้าหาแกงเพื่อนนี่ฮาเลยนะนั่นน่ะ เห็นไหมโดนกล้วยผมไปอ่ะ ผมชอบแจกกล้วยอยู่แล้ว นี่ตายตายไหมตายมันตายอยู่แล้ว เอาเฮ้ยตัวเราจะตายเองเนี่ย เห็นไหมล่ะ ตายแล้วจนได้แม่ นะครับ เอากล่องพยาบาลมันก่อน นี่กล่องพยาบาลมันก็จะมีคอย drop ไปเรื่อยนะครับ drop จนกว่ามันจะครบคิวนะครับ ครบคิวที่เราเลือกมานะครับหรือเวลาที่เราเลือกมานะครับ ประมาณนี้ แต่ถามว่าสนุกไหมสนุกนะครับไม่ได้แบบว่าไม่สนุกนะครับ สนุกแบบเพลินดี มันเอาไว้สำหรับเล่น คนที่เหงาๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แบบว่าถ้าใครเบื่อ Free Fire เกม Free Fire แล้วก็มาเล่นเกมนี้บ้างอะไรบ้างครับนะ มันก็ดีเหมือนกันนี่ปืนเลเซอร์นะฮะยิงแค่นิดเดียวก็ตายแล้ว นี่หนอนทาซานธรรมดาที่ไหน ตายแล้วแบบโลกไม่จำ <laughs> ไงมาโถ ไวยพรซะเหลือเกินนะครับ ยิงยิงยิง นี่ยิงไปเลยตายเป็นไง อ้าว ชนะแล้วนะครับชนะแล้ว ผมได้7อยู่เหมือนเดิมนะครับได้อันดับ2นะครับได้เงินด้วยนะเงินเนี่ยสามารถไปทำอะไรได้ก็สามารถซื้ออาวุธซื้ออะไรได้นะครับ เฮ้ยกดผิดกดผิดกดผิดนะครับท่านผู้ชม กดผิดกดผิด นะเราสามารถออกเกมได้นะครับอ่ะผม นี่ครับสำหรับเล่นออนไลน์ ออนไลน์ 2 นะครับ สามารถเล่นโดยบลูทูธก็ได้ หรือเล่นโดยแบบใช้เน็ต ก็ได้นะครับเขาจะมีคนเปิดห้องไว้อยู่ อันนี้คือห้องทั่วโลกนะครับนะสามารถโหลดมาเล่นได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็หมดเวลาของผมมาแล้วนะครับ เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าโอ้ย